สวัสดีนักเรียนที่รักทุกคนค่ะ วันนี้มาพบกับครู Thitima Kanachan ครูกุ้งค่ะ ในวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง หลักภาษาไทย หน่วยการเรียนรู้ที่สาม เรื่องสระอี จุดประสงค์การเรียนรู้ ข้อหนึ่ง นักเรียนรู้จักสระอี ข้อสอง นักเรียนอ่านออกเสียงคำที่ประสมด้วยสระอีได้ถูกต้อง ข้อสาม นักเรียนเขียนคำที่ประสมด้วยสระอีได้ถูกต้อง ข้อสี่ นักเรียนมีความกระตือรือร้นในการเรียน ในการเรียนวันนี้เราจะใช้แบบฝึกหัดวิชาภาษาไทยป หนึ่ง หรือภาษาไทยเล่มเขียวมิ้นท์เล่มนี้นะคะ เด็กๆ ไปหยิบหนังสือขึ้นมาเรียนกันเลยค่ะ ให้เด็กๆ เปิดแบบฝึกหัดภาษาไทยป หนึ่ง เล่มเขียวมิ้นท์ หน้า ยี่สิบเอ็ด ค่ะ คุณครูจะอ่านนิทานเรื่องม้าอารีให้เด็กๆฟังเพื่อจับใจความ แล้วสังเกตคำที่ประสมสระอีกันนะคะ ชาวนาคนหนึ่ง เลี้ยงม้าไว้ขี่ไปยังที่ต่างๆ เลี้ยงวัวไว้ไถนา ชาวนาทำเพิงให้ม้านอน ส่วนวัวให้นอนอยู่ข้างบ้าน คืนหนึ่งฝนตกหนัก วัวจึงเดินเข้ามาขอม้าหลบฝนที่ข้างเพิง พอฝนสาด วัวก็ขอเขยิบเข้าไปในเพิง ทุกที ทุกที จนในที่สุด วัวดันม้าออกไปยืนตากฝน ส่วนวัวเข้าไปยืนในเพิงแทน คุณครูจะให้เด็กๆ อ่านออกเสียงนิทานเรื่อง ม้าอารี โดยให้เด็กๆชี้คำ และอ่านออกเสียงไปพร้อมๆกันนะคะ ชาวนาคนหนึ่ง เลี้ยงม้าไว้ขี่ไปยังที่ต่างๆ เลี้ยงวัวไว้ไถนา ชาวนาทำเพิงให้ม้านอน ส่วนวัวให้นอนอยู่ข้างบ้าน คืนหนึ่ง ฝนตกหนัก วัวจึงเดินเข้ามาขอม้าหลบฝนที่ข้างเพิง พอฝนสาด วัวก็ขอเขยิบเข้าไปในเพิง ทุกที ทุกที จนในที่สุด วัวดันม้าออกไป ยืนตากฝน ส่วนวัวเข้าไปยืนในเพิงแทน เก่งมากค่ะเด็กๆเด็กๆ สังเกตคำที่ประสมสระอีจากเรื่องที่เราอ่านไหมคะ ว่ามีคำว่าอะไรบ้าง คุณครูจะพาเด็กๆ มาอ่านคำที่ประสมสระอีจากเรื่องที่เราอ่านกันค่ะ ขี่ ขออีขี่ไม้เอกขี่ ที ทออีที ที่ ทออีทีไม้เอกที่เด็กๆ คะ เรามาช่วยกันตอบคำถามจากนิทานเรื่องม้าอารีกันค่ะ ข้อหนึ่ง เรื่องม้าอารีมีตัวละครกี่ตัว คำตอบคือ สามตัว คือ ชาวนา ม้า และวัวค่ะ ข้อสอง มีเหตุการณ์สำคัญอะไรเกิดขึ้น คำตอบคือ ฝนตกหนักในคืนหนึ่งค่ะ ข้อสาม ก่อนฝนตก ม้าและวัวอยู่ที่ใด คำตอบคือ ม้าอยู่ในเพิง วัวอยู่ข้างบ้านค่ะ ข้อสี่ วัวในเรื่องมีนิสัยอย่างไร คำตอบคือ เห็นแก่ตัวค่ะ คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เรื่องสระอีค่ะ ความรู้เรื่องสระอี สระอี เป็นสระเสียงยาว วิธีเขียนสระอี ให้ลากเส้นตามลูกศรดังนี้ค่ะ เขียนสระอี ไว้ข้างบนพยัญชนะต้น เช่น ปออีปีไม้เอกปี ถ้ามีพยัญชนะต้นสองตัว ให้เขียนสระอี ไว้ข้างบนพยัญชนะต้นตัวที่สอง เช่น หอมออีหมี พยัญชนะที่อยู่ข้างหลังพยัญชนะต้น เรียกว่าตัวสะกด เช่น รออีบอรีบ บางคำมีพยัญชนะต้นสองตัว และมีตัวสะกดด้วย เช่น กลออีบอกลีบ ให้เด็กๆเปิดหน้า ยี่สิบสอง แล้วมาฝึกอ่านสะกดคำสระอี โดยให้เด็กๆชี้คำ แล้วอ่านไปพร้อมๆกันกับคุณครูเลยนะคะ ดี สะกดว่า ดออีดี บี้ สะกดว่า บออีบี ไม้โท บี้ ปีก สะกดว่า ปออีกอ ปีก หวี สะกดว่า หอวออี หวี ครีบ สะกดว่า คอรออีบอ ครีบ เก่งมากค่ะเด็กๆ ต่อไปเรามาฝึกอ่านคำในชีวิตประจำวันกันค่ะ ให้เด็กๆชี้คำ แล้วอ่านคำไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ มี ปี สี ที่ นี้ จีน รีบ ดีด ฉีก ทีม ปลี ปลีก กลีบ ครีม กรีด นาดี มีปลา กีฬา หน้าที่ ตามีทาสี นารีรีดผ้า คาวีฉีดยา สีดาทาครีม เก่งมากค่ะเด็กๆ เด็กๆเห็นไหมคะว่าคำสระอีในชีวิตประจำวันมีอยู่มากมายหลายคำ วันนี้คุณครูก็จะพาเด็กๆมาทายปริศนาคำไทยกันค่ะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปทายปริศนากันเลยค่ะ ฉันเป็นของใช้ เอาไว้สางผม ใครใครนิยม เพราะผมเรียบดี คำตอบคือ หวี หอวออีหวี ฉันช่วยให้ปลา ว่ายร่าเริงใจ พร้อมหางว่องไว อะไรทายดู คำตอบคือ ครีบ คอรออีบอครีบ ฉันเป็นสัตว์ป่า หน้าตาคล้ายลิง ฉันไม่อยู่นิ่ง ทิ้งตัวห้อยโหน คำตอบคือ ชะนี ชออะชะ นออีนี ชะนี ฉันเป็นของดี ฉันนี้ตัดหั่น ผักเนื้อเผือกมัน ฉันหั่นสบาย คำตอบคือ มีด มออีดอมีด ฉันเป็นของใช้ ไว้ปิดอาหาร ตัวฉันชำนาญ ในการกันแมลง คำตอบคือ ฝาชี ฝออาฝา ชออีชี ฝาชี คุณครูขอมอบหมายงานให้เด็กๆ ดังนี้ค่ะ ให้เด็กๆ ทำแบบฝึกหัดภาษาไทยป หนึ่ง เล่มเขียวมิ้นท์ หน้า ยี่สิบสาม หน้า ยี่สิบสี่ และหน้า ยี่สิบห้า ค่ะ แบบฝึกหัดหน้า ยี่สิบสาม ข้อ สอง ให้เด็กๆ เขียนสระอีตามเส้นประ เด็กๆ จะต้องเขียนให้ตรงตามเส้นประนะคะ และถ้าเด็กๆ เขียนไม่ตรง ให้เด็กๆ ลบ ให้สะอาดก่อนที่จะเขียนใหม่ด้วยนะคะ ข้อ สาม ให้เด็กๆ เติมสระอี แล้วฝึกอ่านคำ ดังตัวอย่างค่ะ แบบฝึกหัดหน้า ยี่สิบสี่ ข้อ สี่ ให้เด็กๆเติมวรรณยุกต์เอกหรือวรรณยุกต์โท ให้คำมีความหมาย ดังตัวอย่างค่ะ ข้อ ห้า ให้เด็กๆเขียนคำใหม่ให้ถูกต้อง เด็กๆจะต้องสังเกตภาพนะคะ ภาพที่อยู่ข้างหน้าสระอี คือพยัญชนะต้น ส่วนภาพที่อยู่ข้างหลังสระอี คือตัวสะกดค่ะ ดังตัวอย่างนะคะ จากภาพเด็กๆจะเห็นภาพจานอยู่ข้างหน้าสระอี นั่นหมายถึงจอจานคือพยัญชนะต้นค่ะ และภาพใบไม้อยู่ข้างหลังสระอี นั่นหมายถึงบอใบไม้คือตัวสะกดค่ะ ส่วนสระอีนั้นเป็นสระเสียงยาว เขียนไว้ข้างบนพยัญชนะต้น เด็กๆจะต้องนำสระอีมาเขียนไว้ข้างบนจอจาน ซึ่งจอจานคือพยัญชนะต้นค่ะ และคำนี้อ่านว่าจีบ จออีบอจีบค่ะ แบบฝึกหัดหน้า ยี่สิบห้า ข้อ หก ให้เด็กๆเขียนคำสระอีจากภาพแล้วฝึกอ่าน เด็กๆจะต้องสังเกตภาพแล้วเขียนคำสระอีให้ถูกต้อง ดังตัวอย่างเป็นภาพมีด เราก็เขียนว่า มอ อี ดอ มีดค่ะ ข้อ เจ็ด ให้เด็กๆคัดคำตามเส้นประ ข้อ แปด ให้เด็กๆช่วยกันบอกชื่ออาหารที่มีสระอีให้ได้มากที่สุด ตัวอย่างเช่น ผัดซีอิ๊ว โรตี กล้วยบดชี เด็กๆลองคิดชื่ออาหารเพิ่มเติม แล้วบอกให้คุณพ่อคุณแม่ฟังนะคะ ข้อ เก้า ให้เด็กๆเขียนสรุปความรู้เรื่องสระอี สระอีเป็นสระเสียงอะไร คุณครูมีคำมาให้เลือกระหว่างเสียงสั้นหรือยาวค่ะ และสระอีเขียนไว้ที่ใดของพยัญชนะต้น คุณครูก็มีคำมาให้เลือกเช่นกันค่ะ ระหว่างเขียนไว้ข้างบน หรือข้างล่างคะ การส่งงานปกครองถ่ายรูปงานที่คุณครูมอบหมาย
ให้ผู้ปก
คือ หน้า ยี่สิบสาม หน้า ยี่สิบสี่ และหน้า ยี่สิบห้า ส่งคุณครูประจำชั้นในไลน์กลุ่มห้องเรียน ส่งเข้าไปในอัลบั้มวิชาภาษาไทยค่ะ วันนี้คุณครูต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกับการเรียนวิชาภาษาไทยได้ใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ